ท่านสามารถตรวจสอบสายงานขั้นตอนที่ 1 ล็อกอินเข้าสู่ระบบสมาชิกได้ที่เว็บไซต์ www.t1team.net/member ท่านสามารถตรวจสอบสายงานของท่านได้ที่เมนูข้อมูลทีมงาน สามารถตรวจสอบประวัติการทำรายการต่างๆ ได้จากเมนูข้อมูลการซื้อขาย ซึ่งประกอบไปด้วย 1. ประวัติการสั่งซื้อ 2. ประวัติการแจงยอด 3. ประวัติการเติม 4. ประวัติการโอน 5. ประวัติการถอน และ 6 รายงานเข้าออกกระเป๋าค่ะ ท่านสามารถตรวจสอบค่าคอมมิชชั่นได้ที่เมนูคอมมิชชั่นซึ่งประกอบไปด้วย 1. สรุปคอมมิชชั่นรายวัน 2. รอบจ่าย A สำหรับท่านที่เลือกรับค่าคอมมิชชั่นโดยผ่านการโอนเงินเข้าธนาคาร และ 3. รายงาน Qualify เกียรติยศค่ะ ท่านสามารถแจ้งปัญหาต่างๆ ได้ที่เมนู Help Desk หรือช่องทาง Line OA ค่ะ วิธีตรวจสอบสายงานไปที่แถบเมนูด้านบนตรงนี้ค่ะ โดยสามารถเลือกดูแผนภูมิ upline และผู้แนะนำได้ค่ะ และในส่วนของรายงานผู้แนะนำที่จำเป็นต่อการตรวจสอบโครงสร้างเพื่อขึ้นตำแหน่ง สามารถเช็คได้จากเมนู 04 รายงานผู้แนะนำค่ะ เมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะคะ ให้ท่านสมาชิกกดที่ Advanced Search กรอกรหัสที่ต้องการตรวจสอบโครงสร้างการขึ้นตำแหน่งตรงนี้ค่ะ จากนั้นเลือกตำแหน่งด้านซ้ายหรือด้านขวา แล้วกดค้นหาได้เลยค่ะ